ธรรมบรรยายตอนหนึ่งของท่าน ก.เขาสวนหลวง
ผมว่าเช้าเย็น ก็ไม่ได้เอามาสอบนะ ไม่ได้เอามาตรวจ แล้วก็ว่าให้ไอ้ตัวเองฟังนี่ไอ้ตัวเองก็ยังฟังไม่รู้ฟังไม่ได้ยิน ได้แต่จำได้ ตรวจไปร้องไปว่าไป แล้วก็ มันก็ให้เราปรับทุกข์กันเอง ว่าทำไฉนกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ ว่าอยู่ทุกวันทุกวัน ก็อยากจะเอาความสุขตัวเอง เราก็จะโง่ไปที่ไหน จะหลงไปที่ไหน ถามตัวเองดู มันก็เหมือนกันทุกคนนะ กายของจริงมันมีอยู่อย่างนี้ เราก็มาจะพิจารณาให้มันรู้ให้มันเห็น แล้วจะโง่ไปถึงไหน ถ้ามันยังไม่รู้ไม่เห็นก็ซักฟอกมันดูสิ เพราะนี่มันอยู่ใต้เรือนร่างกลุ่มของรูปนามขันธ์ห้า ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเรา แล้วเหตุไหนมันมายึดถือจะให้เที่ยงจะให้สุข จะให้เป็นตัวเราของเราอยู่ แล้วนี่มันจะโง่ไปถึงไหน ซักถามมันดูแบบนี้นะ ซักถามให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องไปถามคนอื่นก็ได้ ไปถามคนอื่นเขาไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวเองนี่ แล้วมันจะน่ารู้ไหมเนี่ย มันจะน่ารู้ความจริง เนี่ยอยู่กับมันจนจะผุจะพังไปหมดแล้ว เราจะเน่าเข้าโลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ยังไม่รู้ความจริงเลยเกิดมาทำไม เขาเกิดมาเนี่ยจะต้องมาศึกษาให้รู้ความจริงในตัวของตัวเองเนี่ย มันต้องอย่างนี้ต่างหาก มันไม่ได้เกิดมาเพื่อจะทำมาหากินเอาเงินเอาทองเอาข้าวเอาของเอาชื่อเอาเสียงเอาเกียรติยศ ไอ้นั่นมันคนโง่มันคนหลง มันหลงไปเอาไอ้โน่น เอาของไม่เที่ยงโน่น ตอนนี้ไอ้นี่มันรู้อยู่ที่จิตที่นี่ที่จิตที่ใจนี่ ว่ามันไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ของเราอยู่ที่นี่ มันต้องมาดูอย่างนี้ต่างหาก ต้องมาศึกษาความจริงในนี้ในกายในใจนี้ พอรู้แล้ว แล้วมันจะปล่อยวางได้มันจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดออกไป มันไม่เอาแล้ว เพราะว่าเอาไม่ได้ ไปเอาไปอะไรเป็นตัวเราของเราสักอย่างก็ไม่ได้ นี่มันก็ยืมเข้ามาใช้ เข้ามาทวงคืนไปเรื่อยๆแล้ว ไรเกียร์ก็เผาอยู่คงโค แล้วจะว่ายังไงกัน จะมานั่งหลับอยู่ยังไง มันตื่นขึ้นมาจะบ้าง ตื่นขึ้นมาศึกษาความจริงภายในตัวเอง แล้วก็พูดออกมา ถ้าพูดจะพอไปเอ็นใจเรื่องข้างนอก เครื่องหลอกเครื่องลวงเรื่องคนเรื่องของดีชั่วอะไรสารพัดอย่าง พูดเก่ง จำแม่น แต่เรื่องที่จะศึกษาเข้ามาในตัวในใจเนี่ย พูดไม่ออกบอกไม่ได้ เป็นใบ้ เราต้องพูดได้ ก็ดูได้ไอ้นั่นเดียว ไอ้สัตว์นรก ไอ้ที่มันไปอยู่ไอ้ ในทุกข์นะ เพราะว่ามันจะปรับทุกข์กันสักขึ้นมาคนละคำแล้วมันก็ จมไปอยู่กับไอ้ทุกข์นั่นเองนะบอกว่าทุกข์นะ คำเดียวจะเจรไน ไม่ได้แล้วมันทุกข์มันท่วมหัวใจ มันก็จมลงไปอยู่ในทุกข์นั่น ไอ้สัตว์นรกที่มันตกนรกมัน ไอ้ทีนี้ ไอ้สัตว์นรกนั้นมันไม่ใช่อยู่ที่ไหนมันอยู่ที่นี่ มันอยู่ที่จิตเนี่ย ที่มันมีอวิชชา มันมีตัณหามีกิเลสเนี่ย มันห่อหุ้มอยู่เนี่ย ถ้าจะไปสืบทราบดูสิ แล้วมันยิ่งน่ากลัวกว่าไปตกนรก นี่ธรรมะของพระพุทธเจ้า เราภายนอกมาประพฤติปฏิบัติ พ้นนรกจกเปรตไปหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเลยทุกขณะก็ได้ พ้นจากความเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ พ้นจากความเป็นเปรตก็ได้ พ้นจากความเป็นอสุรกายก็ได้ ในกำเนิด ต่ำทรามที่สุดสี่คตินี้ ธรรมะเนี่ยช่วย ยกขึ้นมาพ้นนรกไปเลย แล้วก็มาถึงขั้นมนุษย์ ขั้นมนุษย์แม้จะเป็นปุถุชน ก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนสันดานให้เป็น ปุถุชนชั้นดีก็ได้ เนี่ยอานุภาพธรรมะนะ อานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของใครแล้ว มันทำลายอาสวะกิเลสในสันดานเนี่ย ให้ถูกจางว่างเปล่าไปได้ ให้ได้รับแสงสว่างของธรรมะ ภายในจิตใจก็ได้ แต่ถ้าว่าไม่มีอย่างนี้นะเป็นสัตว์นรกไปเลยมืดตื้ออยู่นะร้อนแล้วร้อนอีกทุกข์แล้วทุกข์อีก สอบเอาตัวเองได้หมดเลย ไป สอบดูสิ ถ้าว่ามีไอ้โมหะไอ้กิเลสตัณหาแล้วเข้ามาหุ้ม แล้วเป็นไงบ้างจิตนะ มันร้อนไหม มันเศร้าหมองไหม มันมืดแปดด้านหรือเปล่า สอบหมดได้ทุกๆขณะไปเดี๋ยวนี้ทำวันที่พูดเนี่ย แต่ต้องรู้ได้รู้จิตใจของตัวเองได้ ถ้ามันรู้ด้วยสติปัญญาแล้วมันก็ต้องรู้ได้ มันดับทุกข์ก็ได้ดับกิเลสก็ได้ มันได้อยู่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไปได้ข้างหน้าข้างโน้นที่ไหนหรอก แล้วเนี่ยมันจะน่าศึกษามันจะน่าพิจารณาหรือไม่ ไประเบิดกตาลูกตาขึ้นดูเลยให้มันเห็นละ อย่ามาหลับมาหลงอยู่ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ไม่รู้เป็นได้เดินที่คือ อยู่ใต้กลาครอบของอวิชชา แล้วไม่แก้ปัญหาของตัวเองใครมาแก้ให้ พระพุทธเจ้าก็ช่วยใครไม่ได้หรอกนะ ประกาศธรรมเนี่ย ให้น้อมเอามา ใส่ตัว นั่นแหละมันถึงจะได้รับแสงสว่าง มันต้องประพฤติปฏิบัติ แล้วมันถึงจะปลุกให้จิตใจเนี่ย กล้าหาญ แล้วก็เกิดความภาคเพียรอะไรขึ้นมา ที่จะเพียรเอาชนะกิเลสเอาชนะความทุกข์ใจ ประคับประคองจิตให้ดำรงอยู่ในความมั่นคงไง มันจะมีฉันทะในธรรมะยิ่งขึ้น ทำไมอย่างนั้นแล้วมันก็อ่อนแอไปทั้งนั้น ก็ดูดิ เขาทำงาน เอาเงินเอาทองเอาข้าวของกัน ทำไมแรง มันยังกระยักกระมาน เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกก็ ชอบอกชอบใจ แล้วทีนี้มานั่งอยู่นิ่งๆทำไมนั่งไม่ค่อยได้ เป็นอะไร เจ็บที่โน่นปวดที่นี่ ไอ้ที่ตัณหามันใช้เจ็บแล้วปวดอีกก็ทนได้ เอาจนได้ มันเป็นเพราะอะไร นั่นเลยก็เครื่องสอบของตัวเองทั้งหมด ไม่ว่าใครเหมือนกัน มันยังมีกิเลสตัณหาอุปาทานอยู่ในจิตในใจเรียกว่ามีโรค ในใจ ไอ้โรคทางกายเนี่ยใครๆก็รู้ แล้วไปรักษาหมอก็เยอะแยะไปยาก็มา แต่ว่าไอ้โรคในไอ้โรคกิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ยต้องอาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้า เจรณาเอาไว้หลายอย่าง แต่ว่าไอ้คนโง่ก็ไม่ยอมจะกินยาของพระพุทธเจ้า ชอบไปกินเหยื่อของพญามารอร่อยดี มันเป็นอยู่อย่างนี้ จึงได้ปฏิเสธเรื่องการปฏิบัติธรรมไปทำตามกัน ไอ้เรื่องมรรคผลนิพพานนี่อย่ามาพูดเลย ไม่เอาแล้วกูจะเอาเงินเอาทองเอาข้าวเอาของกันทั้งโลก แล้วมันก็ทุกข์แล้วทุกข์อีกร้อนแล้วร้อนอีก กันอยู่อย่างนั้น มันก็ปรึกษาหารือกันเรื่องจะเอาเหยื่อของมารนั่นแหละ ตอนนี้ถ้ามาเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าแล้วก็กวาดทิ้งหมดกวาดทิ้งไปปล่อยวางไป ไม่เอาไม่เอา ไม่มีเป็นตัวเราไม่มีเป็นของของเราแล้ว แล้วก็ไอ้ที่จุดมันก็มาคนเดียวมันก็ไปคนเดียว ตอนนี้ไอ้มาคนเดียวแต่ว่าไอ้ไปไม่มี ดับไอ้คนไปเสีย แล้วก็นิพพานไปเลย ถ้ายังมีคนมาคนไปอยู่มันก็เรียกว่าเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในกองทุกข์ ตอนนี้มันมามันโง่มันมาก่อน แล้วมันมาฉลาดเข้าไอ้ตัวตนนี่ก็เลยตายไปหมดเลย ตายก่อนตายไปเลย แล้วก็นิพพานไปเลย ถ้าว่าไอ้ตัวนี้ไม่ตายแล้วมันก็มานิพพานไม่ได้มันไปเกิดอีก มันจะเกิดเป็นสัตว์นรกก็ได้เป็นเปรตก็ได้ เป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆนานาหมด แล้วมันจะน่ากลัวไหม ธรรมชาติของเกิด ไปตัณหา